วันนี้เราจะมาดูประโยชน์ของผักพื้นบ้านของไทย กระเจี๊ยบเขียวมีประโยชน์มากมายที่เราคาดไม่ถึงเลยทีเดียว ช่วยลดน้ำตาลในเลือดเหมาะสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวาน และคนที่กำลังควบคุมน้ำตาลหรือน้ำหนักตัวของตนเอง ช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นโรคกระเพาะอาหาร เยื่อบุกระเพาะอาหารอักเสบ และลำไส้อักเสบได้อีกด้วย ลดคอเลสเตอรอลในร่างกาย ลดอาการท้องผูกเพราะมีเมือกที่ช่วยให้อุจจาระอ่อนตัวขึ้น และยังมีใยอาหารที่ดีต่อการขับถ่าย สำหรับโรคกระเพาะอาหาร การทานกระเจี๊ยบเขียวพร้อมเมือกเหนียวๆใสๆจะช่วยเข้าไปเคลือบแผลในกระเพาะอาหาร ช่วยรักษาแผลในกระเพาะอาหารและลำไส้ ช่วยป้องกันโรคมะเร็งในลำไส้ในช่องปาก ตั้งแต่ปากของเราลงไปเลยครับ มีโฟเลตสูงช่วยเสริมสร้างเม็ดเลือดแดง และเป็นสิ่งจำเป็นต่อพัฒนาการของลูกน้อยในครรภ์คนที่มีครรภ์ควรกินนะครับ และช่วยป้องกันการเป็นโรคอัลไซเมอร์ของผู้สูงวัยด้วยทำให้ความจำดีขึ้นเห็นไหมครับ ประโยชน์เยอะจริงๆ ผักกระเจี๊ยบต้มเกลืออ่อนๆ สามารถแก้อาการกรดไหลย้อนได้ ประโยชน์ยังมีอีกมากครับ แต่แค่นี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับผักพื้นบ้านที่ราคาถูกขนาดนี้ ทุกท่านลองนำไปรับประทานดูนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟังครับ